นะครับเขาก็จะมาดู เกี่ยวกับเรื่องผลงานต่างๆที่ นิสิตนักศึกษาที่ได้ทำผลงานต่างๆไว้ดีในค่ำคืนนี้ในวันนี้นะครับ นี่ก็คือ สวัสดีคุณครูอมรานี่ก็คือคุณครูจากหนองกี่วิทยาคมของเราครับเป็นไงบ้างวันนี้ยินดีขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับครูดินปีนี้ งานวันครูปีนี้มีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับ โอ้ได้อะไรบ้างสองเลยนะครับ
ปีสี่เทคโนนะครับ
อ๋อ นี่
ปีสี่เทคโนเชิญถ่ายรูปเลยนะครับ
จากหนองกี่วิทยาคมทั้งนั้นเลยนะครับ
ปีสี่ทั้งหมดเลยนะครับมารวมถ่ายรูปนะครับเทคโนครับ
เราจะเดินไปทางด้านหน้าเพื่อที่จะไป ดูอีกคนหนึ่งแล้วก็จะไป สัมภาษณ์ นะ คนด้านหน้าของเรานะครับ
ดีใจด้วยนะคะ
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยแล้วแนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวหน่อย
ค่ะก็สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเนตรนภิษรองกระโทกค่ะ เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพจากสาขาวิชาพละศึกษาค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ ตอนนี้ก็ฝึกสอนที่โรงเรียนหนองกี่พิทยาคมค่ะ <laughs> ก็นะคะวันนี้ มาเดินทางมาจากโรงเรียนนะคะ มารับรางวัลค่ะ ก็ได้รับรางวัลนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพดีเด่นค่ะ จากสาขาวิชาพละศึกษานะคะ คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะ ก็ รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้รับรางวัลนี้ เพราะว่าก็ คิดว่าตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองมากๆค่ะ ก็ขอขอบคุณ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะ คอยสนับสนุนหนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่รวมไปถึงคุณครูและอาจารย์นะคะ คุณครูกุหลาบ คุณครูพรทิพย์แล้วก็คุณครูสมพรนะคะ แล้วก็คุณครูท่านอื่นอีกหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ช่วยส่งเสริมให้หนูนะคะ ได้รับรางวัล ที่ทรงคุณค่าในปีนี้นะคะ ก็ ขอขอบคุณอย่างยิ่งค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
คิดว่าจะนำวิชาความรู้นี้ไป สอนเด็กอย่างไรในภายภาคหน้า
สิ่งที่หนูอยากสอนที่สุดตอนนี้คงจะเป็น ในเรื่องของการเป็นเด็กที่ มีความดี พร้อมกับ ความรู้ค่ะสองสิ่งนี้หนูว่าต้องคู่กันนะคะ แล้วก็ในอนาคตถ้าได้เป็นครูก็อยากจะปลูกฝังในสองเรื่องนี้อย่างมากค่ะ เพราะว่าตอนนี้ หนูว่าคิดว่าเด็กเด็กเก่งอ่ะอาจจะเยอะค่ะ แต่เด็กดีและเก่งเนี่ยหาได้ยากค่ะ สมมติเด็กดี เด็กเด็กเก่งแต่ว่าเข้ากับคนอื่นไม่ได้ อันนี้ก็ไม่เป็นประโยชน์ค่ะ เลยอยากปลูกฝังสองเรื่องนี้ให้มันไปพร้อม ๆกันให้ได้ค่ะ เพื่อที่เด็กในอนาคตข้างหน้าที่หนูสอนเนี่ยเขาจะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปค่ะครู